อย่าลืมกดติดตามและก็กดรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ทางร้านพระบ้านพระบูชา เป็นคลิปเปิดสั่งจอง สมเด็จกระดูกช้างแกะประกบไม้พยุง รุ่นรวยทรัพย์แสนล้าน หลวงปู่แก้วสุทธิญาโณวัดแก่งดินสอจังหวัดปราจีนบุรี พุทธคุณและความเชื่อเกี่ยวกับกระดูกช้างแกะ ความเชื่อมีมานับพันปีของคนจีน เรื่องกระดูกช้าง ใช้ช่วยปรับสมดุลของร่างกายได้ยอดเยี่ยม มีพลังเย็น มีพลังช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย อัปมงคลออกจากตัว ช่วยในการปรับสมดุลของร่างกาย จะปรับโดยอัตโนมัติ จึงเป็นยอดมหาบำบัดสำหรับชาวจีน และใช้เป็นสัญลักษณ์แห่งโชคลาภ เสริมอำนาจวาสนาให้สูงส่งใหญ่โต ป้องกันสิ่งอัปมงคลเสนียดจันไร ทั้งหลาย ควรค่าแก่การเสาะแสวงหา และเมื่อนำมาแกะเป็นองค์พระด้วยแล้ว อานุภาพสูงส่งยิ่งขึ้น ใช้ได้ครอบจักรวาลเป็นมหาสิริมงคล ถือเป็นเครื่องรางทนสิทธิ์มีฤทธิ์ในตัว จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองตลอดไป ส่วนความเชื่อของไม้พยุง ไม้พยุงเป็นไม้มงคล ช่วยพยุงค้ำจุนฐานะการเงินการงานให้มั่นคง การพยุงฐานะให้ดีขึ้น ช่วยทำให้ชีวิตไม่ตกต่ำ ช่วยพยุงให้โชคดีมีชัย วัตถุประสงค์เพื่อสมทบทุนร่วมพัฒนาเสนาสนะต่างๆภายในวัดแก่งดินสอจังหวัดปราจีนบุรี หลวงปู่แก้วสุทธิญาโณวัดแก่งดินสอจังหวัดปราจีนบุรี พระเกจิอาจารย์ชื่อดังต้นตำรับน้ำมนต์เดือด วิชาอาคมเข้มขลัง ทั้งสายเหนียวสายคงกระพัน และเสน่ห์เมตตามหานิยม ท่านมีชื่อเสียงตีคู่มากับหลวงปู่บุญมาโชติธรรมโม วัดเขาแก้วทอง เดิมท่านอยู่ที่สำนักสงฆ์ป่าสมุนไพรเขาไม้แก้ว และปัจจุบันท่านได้ย้ายมาจำพรรษาที่วัดแก่งดินสอ พิธีพุทธาภิเษกปลุกเสกวันพุธที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวโดย หลวงปู่แก้วสุทธิญาโณณวัดแก่งดินสอจังหวัดปราจีนบุรี ปลุกเสกพร้อมวัตถุมงคลอีกหลายรุ่น ร่วมบุญเช่าบูชาจัดสร้างน้อยแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า องค์ บูชา หนึ่ง องค์ องค์ละ ห้าร้อย บาท จะส่งฟรีแบบเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่ม ไม่ว่าจะอยู่บนเกาะหรือว่า สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือพื้นที่ห่างไกลบนเขาบนดอยก็ไม่มีบวกเพิ่ม ส่วนรอบการจัดส่งสถานะของตอนนี้มีพร้อมส่งของมาถึงเรียบร้อยแล้ว สั่งวันนี้สามารถจัดส่งได้ทันที รูปตัวอย่างด้านหน้าเป็นกระดูกช้างแกะเป็นรูปพระสมเด็จ จะมีติดจีวรของหลวงปู่แก้ว และก็จะมีติดตะกรุด สาม เค เงินทองนาค ด้านหลังเป็นไม้พยุง แกะเป็นรูปหลวงปู่แก้วครึ่งองค์ และก็จะมีอักขระยันต์ล้อมรอบอยู่ ด้านบนก็จะมีเลขโค้ดไทยกำกับทุกองค์ตั้งแต่เลขหนึ่งจนถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า กระดูกช้างและไม้พยุงเชื่อกันว่ามีคุณในตัว ช่วยบันดาลโชคลาภบันดาลทรัพย์ ทำมาค้าขายดี พกติดตัวไว้มีแต่โชคดีมีชัย ทำอะไรก็สำเร็จสมหวังดังใจหมาย ถ้าหากใครสนใจติดต่อเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม เก้า สี่ เก้า สอง สี่ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม เก้า สี่ เก้า สอง สี่ หรือว่า ไลน์ ไอ ดี เป็น ไลน์ แอด แอท พี บี พี บี สี่ สอง แปด เก้า แอท พี บี พี บี สี่ สอง แปด เก้า ถ้าใครแอด ไลน์ แอดไม่เป็นให้สแกน คิว อาร์ Code ตัวหน้าจอนี้ พอสแกน คิว อาร์ Code มันจะขึ้นลิงก์ให้กดไปตามลิงก์ ลิงก์จะพาไปที่ ไลน์ แอดของร้านพระบ้านพระบูชาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วสามารถที่จะพูดคุยสั่งจองทาง ไลน์ แอดได้เลยง่ายทีเดียว ช่วงเวลาในการติดต่อที่สะดวกโทรได้ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สี่ทุ่ม โทรได้ทุกวันไม่มีวันหยุด และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของช่องพระบ้านพระบูชาไว้ กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่ง รูปกระดิ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปพระใหม่ๆลงไปเราจะเห็นก่อนใครๆ อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ